โอเคมาครับทุกคน และสำหรับเกม Roblox แมพ Kaiju universe ในวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการรีวิวตัวละครกันต่อเลยนะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Xyrion ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะตัวละครที่ผมนั้นจะรีวิวตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ฟาร์มได้มันสักทีเลยนะครับตอนนี้ก็ฟาร์มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยจะพาทุกคนมารีวิวตัวละครตัวนี้ให้ดูกันนะครับก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะครับเป็นตัวละครที่น่าจะบินได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอารมณ์เหมือนเจ้าแมนด้านะครับแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า skill ของมันเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมให้พาทุกคนไปดูให้ดูกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Xyrion นะหรือว่า Xyrion ก็ไม่รู้นะครับแล้วแต่คนจะอ่านก็แล้วกันนะครับแล้วก็ต้องบอกงี้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ย Kaiju universe นะครับก็จะมีการอัปเดตอะไรสักอย่างด้วยนะครับที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการได้รับตัวละครแล้วก็เกี่ยวกับการฟาร์มอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคนก็รอติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะพอดีผมไปเห็นรูปภาพมันมาแป๊บหนึ่งนะครับไม่แน่อาจจะมาพรุ่งนี้ก็ได้รอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็มาเดี๋ยวดูตัวละครตัวนี้กันก่อนกันเลยแล้วกันนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้ใครที่อยากจะได้นะครับผมคุณนะครับจะต้องมีเงินทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น G Cell นะครับแล้วก็เลเวลห้าสิบ เจ้าโฟเลเร่นั่นเองนะครับก็โอเคผมพร้อมแล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับทุกคนนี่มาแล้วครับผมจังหวะนี้โหพูดตามตรงเลยนะครับว่าทำไมรูปตรงนี้มันไม่ใส่เป็นรูปไอ้เจ้า Xyrion ตัวนี้ตัวเดียวไปเลยนะครับมันใส่เจ้าตัวนี้มาด้วยทำไมก็ไม่รู้นะครับนะไอ้เจ้าอะไรแล้วว่าโวไคเซ่นใช่ป่ะตัวเนี้ยก็อ่ะทุกคนไปดูกันที่ stat กันหน่อยดีกว่าซึ่งแต่ตัวละครตัวนี้นะครับผมจะมีเลือดตามนี้เลยนะครับ สามพันสามร้อย สี่พันห้าร้อยห้าสิบ นะครับก็ไม่ได้เยอะนะแล้วก็มี speed ตอนบินนะครับเจ็ดสิบแน่แล้วก็มีการเดินนะครับยี่สิบแปดวิ่งยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ว่ายน้ำหกสิบนะก็ถือว่าช้านะบนบกน่าจะเป็นตัวบินนะตัวนี้นะอ่ะโอเคแล้วก็ท่าต่างๆของมันนะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละผมว่านะแล้วก็ damage ก็อยู่ประมาณเนี่ยหกร้อย ห้าร้อยอะไรประมาณนี้นะครับสี่ร้อยนะอ่ะโอเคไปทางทุกคนไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้จะน่าสนใจแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคนไปกันครับโอเคมาครับทุกคนแต่แต่แต่และนี่นะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้าตัวละคร Xyrion ตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนน่าโอ้โหพูดตรงๆเลยนะครับว่านี่คือ first impression ของผมเลยนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ตัวละครตัวนี้เลยนะครับเนี่ยคือจะมารีวิวกันในรูปแบบที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีการเตรียมมาก่อนเลยนะครับผมก็คือเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นไปเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะผมบอกเลยนะครับว่าตัวโมเดลค่อนข้างที่จะโคตรเท่โคตรสวยเลยเว้ยตัวนี้ทำเป็นเล่นไปทุกคนผมชอบการดีไซน์อะไรของมันมากเลยนะครับผมเป็นตัวละครคล้ายๆกับงูคล้ายๆกับปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเป็นมังกรเป็นอะไรหลายอย่างนะครับมีเขาประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้นะครับแต่ว่าเออโอ้โหน่าเสียดายจังเว้ยเฮ้ยเอ้าหน้าไม่มีการแบบปิดปากอ้าปากเลยนะครับก็ถือว่าทำมาแค่เป็นเหมือนกับแค่นี้เองนะครับผมอยู่เฉยๆยังไงก็ไม่รู้นะครับเป็นตัวละครที่สามารถที่จะบินได้นะแล้วก็ลักษณะร่างตาของมันนะครับผมที่ผมบอกไปก็คือมังกรแล้วก็ผสมปลาแล้วก็เออทำไปทำมาทุกคนผมก็นึกถึงแบบพวกเจ้าอะไรนะมอทท่าเอาควายอยู่เหมือนกันนะครับผมใครจำได้ไหมก็คือเป็นเหมือนกับผีเสื้อแล้วก็เป็นปีกแบบนี้ที่มันอยู่ในน้ำอ่ะเออก็ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมนะการแบบการดีไซน์แล้วก็สีของมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้แต่ดูแบบตัวโมเดลก็โอเคแต่แอนิเมชันนี้น่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตัวละครตัวนี้นะเออเท่จริงว่ะเหรียญนี่แบบยิบยับเลยนะครับทุกคนนี่คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้เลยนะครับแล้วก็แอนิเมชันตอนเอ่อเคลื่อนไหวเป็นยังไงนี่ ก็จะรวมแบบประมาณนี้เลยนะครับเป็นปลาเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีวะสัตว์ครึ่งบกไม่ใช่ครึ่งบกสิมันเป็นสัตว์น่าจะเป็นสัตว์ในน้ำที่แบบสามารถบินได้แล้วกันนะครับเพราะบนบกมันลอยเห็นไหมนี่คือมันไม่สามารถกด shift เพื่อเป็นการวิ่งได้นะครับทุกคนแล้วก็ spacebar ก็ใช้ไม่ได้เราต้องทำการกด P นะครับเพื่อเป็นการบินเลยนะครับก็คือง่ายๆว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวบินนั่นเองนะครับโหบินไวจัดอะโอ้โหแล้วก็ดูดิแอนิเมชันนะครับดูดีนะครับผมในอากาศแบบนี้แล้วก็มีเงามีอะไรด้วยนะครับแล้วก็ลงมาได้แบบนี้แล้วก็ผมมองว่าในน้ำน่าจะไวแน่นอนเลยเว้ยตัวนี้ หรือเปล่าดูซิน่าจะเป็นแบบตัวในน้ำปะอ่าในน้ำโอ้โหในน้ำนี่เข้ามากนะครับทุกคนโคตรเท่เลยแล้วก็สามารถบินขึ้นมาได้โอ้โหโกงจัดอ่ะผมบอกเลยน่าจะโกงแน่นอนนะครับตัวละครตัวนี้นะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวก็บอกตรงว่าแอบใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันที่ skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้กันต่อเลยนะครับผมเริ่มต้นจากท่าหนึ่งกันก่อนนะครับผมทำอะไรนี่โอ้โห ท่าหนึ่งนะครับผมเป็นการฟันใส่ศัตรูแบบนี้เลยนะครับผมเป็นการสร้างเอฟเฟกต์เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรวะเอฟเฟกต์น้ำป่ะหรือว่าสายฟ้าก็ไม่รู้นะครับฟันแบบนี้เลยนะเท่มากเลยบนอากาศนะแล้วก็ต่อไปครับผมท่าสอง นี่โอ้โหท่าสองนะครับผมเป็นเหมือนกับอะไรเนี่ยเสกพายุน้ำออกไปแบบนี้นะครับผมน้ำหรือน้ำแข็งก็ไม่รู้นะครับออกไปแบบนี้เลยนะครับน่าจะเป็นน้ำแข็งนะเฮ้ยแล้วก็โอ้โหสามารถทำลายล้างแบบอะไรนั่นน่ะโอ้โหแล้วก็แบบ warp หายไปเลยนะครับผมทำลายล้างได้แบบเป็นวงกว้างแน่เลยหรือเปล่าบังคับทิศทางได้ไหมน่าจะไม่ได้นะครับเหมือนกับประมาณว่ามันสุ่มไปข้างหน้าอย่างเงี้ยอ๋ออารมณ์เหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรนะก้อนแบบเสกอะไรขึ้นมาแล้วก็พอชนกับใครมันก็แตกสลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่สามารถจะทำลายล้างได้แบบวงกว้างนั่นเองนะครับเห็นไหมก็คือได้แค่นิดเดียวอ่ะได้แค่เนี้ยแล้วก็หายไปปุ๊บได้ damage แค่ครั้งเดียวสี่ร้อยกว่านะครับใช่ไหมดูสิอ่าสามร้อยกว่านะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อไปครับผมท่าสามท่าสามเป็นยังไงนี่ท่าสามเป็นการฟันเหมือนกับท่าหนึ่งนะครับโอ้โหไม่ต่างกันเท่าไหร่เว้ยท่าสามดูสิปุ๊บ อ่าแต่ว่าเอฟเฟกต์มันแตกต่างกันนะครับผมนะอ๋อรู้สึกว่าท่าสามจะเป็น combo ให้ทุกคน นี่ฟันได้สามครั้งแน่เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์นะก็ใช้สำหรับการโจมตีแบบใช้ combo นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อ่ะต่อไปท่าสี่ครับผมเป็นยังไงคริสตัลท่ามันชื่อว่าคริสตัลทุกคนเป็นการนี่ยิงครับผมโอ้โหลำแสงนี่โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมเป็นลำแสงคริสตัลนะก็ตัวละครตัวนี้ก็เป็นอารมณ์แบบตัวละครในแบบหิมะตัวละครน้ำแข็งอยู่เหมือนกันนะเออลืมพูดไปเลยเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีความเป็นคริสตัลความอะไรนั่นแหละตามชื่อท่ามันเลยนะแล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนค่าห้าต่อเลยครับผมท่าห้าเป็นยังไงดูซิเฮ้ยท่าห้า warp เหรอหุ้ย อ๋อทุกคนท่าห้าคือท่า hyper warp นะครับสามารถ warp ได้วู้ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับการที่มันอยู่บนบกแบบนี้นะครับผมอ๋อแล้วก็ตอนบินทุกคนท่าเปลี่ยนเว้ยเฮ้ยเอ้าตอนบินท่าเปลี่ยนนี่ว่าดูซิเป็นยังไงท่าหนึ่งโอเคท่าหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมบนฟ้าโอเคแล้วก็ท่าสองเป็นยังไงปึ๊บโอ้โห โอ้ท่าสองเสกเหมือนเดิมครับผมเสกเหมือนเดิมแล้วก็ท่าสามเป็นยังไงอุ้ยโอ้โหท่าสามเป็นการชาร์จครับผมถ้าเราอยู่บนอากาศเป็นการชาร์จนะครับแต่ถ้าอยู่บนบกเนี่ยจะเป็นการใช้ combo นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปท่าสี่ครับผมน่าจะเป็นพายุ นี่โหมาพร้อมกับเอฟเฟกต์ด้วยทุกคนโหพายุสวยจัดอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับคล้ายๆแมนด้านะอ่าแล้วก็ต่อไปดูซิท่าสามใหม่สิท่าสามนี่เท่จัดดูนะปุ๊บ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 โอ้โห พุ่งไปข้างหน้าครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับแล้วก็บนนี้สามารถใช้ท่าคำรามได้แค่ท่าเดียวคือท่าทีนะครับแล้วก็ต่อไปในน้ำดูซิเป็นยังไงดูโอ้โหในน้ำ อ่าในน้ำก็สามารถใช้ได้ด้วยกันทั้งหมดสี่ท่าเหมือนกันนะครับผมอ๋อเหมือนกับตอนบินบนฟ้าเลยนะครับไม่ต่างกันนะแตกต่างแค่ว่าตอนบนบกที่ไม่บินเท่านั้นเองนะครับในน้ำกับบนอากาศเหมือนกันนะครับทุกคนนะเออดูแล้วน่าสนใจดีเว้ยสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็อ่ะไหนๆทุกคนขออนุญาตพาทุกคนมาดูกันที่ท่าคำรามกันหน่อยดีกว่านะครับผมเริ่มต้นจากท่า อา กันก่อนเลยดูซิ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะเท่ผมชอบเลยนะครับทุกคนเพราะมันดูแบบมีความเท่มีความแบบเขาเรียกนะดิ้นๆของตัวละครนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปท่าทีครับผมเป็นยังไง อ่าประมาณนี้นะครับก็อ๋อ ท่าทีจะเป็นท่าคำรามแบบนานๆนะครับถ้าอาแป๊บเดียวเดินได้ไหมเดินไม่ได้นะครับอยู่นิ่งเลยนะเสียดายจังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับท่าคำรามทั้งนั้นทุกคนไปเดี๋ยวเราเล่น gameplay นะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเล่นสนุกสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมสำหรับเจ้า Xyrion นะครับทุกคนไปกันครับ โอเคมาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนกลับเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Xyrion ตัวนี้มาเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเล่นโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะมาบอกเลยนะครับว่า first impression นะครับผมดูเลเวลได้เลยว่าตอนนี้เลเวลแค่หนึ่งอยู่เลยนะครับผมมาครับจังหวะนี้ขออนุญาตเอาใครดีวะมีทางขวาทางซ้ายนะครับเอาไงดีเอาทางซ้ายก่อนแล้วกันเฮ้ยทางซ้ายมันสู้อยู่ไม่ยุ่งครับผมทางนั้นเอาทางขวาทางขวาไปก่อนทางขวาเอาติดตึกอีกอะไรวะเนี่ยท่าสามพุ่งเข้าไปครับ combo ท่าสองปึ๊บฟันท่าหนึ่งโชว์ฟันโอ้โหสามอืมดูโอ้โหผมชอบเอฟเฟกต์มันมากเลยเอ้าชิบหายกดผิดท่าโอ้โหทุกคนระวังนะครับเดี๋ยวกดผิดท่าเหมือนผม กดผิดท่าเฉยโอเคสวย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 มาครับท่าสามโจอือพุ่งเข้าไปครับผมท่าสองต่อชวบนี่อ๋อทุกคนท่าสองใช้ยากมากนะครับผมมันเหมือนกับประมาณว่าเป็นการเสกไอ้น้ำอย่างเนี้ยหรือว่าไอ้น้ำแข็งนี่มาแล้วก็แบบเราต้องเล็งดีๆนะครับเพื่อที่ให้โดนศัตรูนั่นเองแต่ถ้าไม่โดนก็จบเลยนะครับผมนะ hyper warp ครับ warp ไปหาแวบเอ้านึกว่า warp ไปหาไม่ได้ warp ไปหานะครับแล้วก็ต่อไปครับดูซิผมว่าตรงนี้มันต้องบินว่ะดูแล้วมันแบบถ้ามันอยู่บนบกมันจะค่อนข้างที่จะสู้ยากนะครับต้องบินเว้ยเฮ้ยแล้วก็ดูครับผมเฮดเดตันครับท่าสามโชว์อือโอ้โห เอฟเฟกต์สวยจัดท่าสองต่อครับท่าสอง โชว์อือสี่ร้อยท่าสี่ครับผมน้ำวนไม่ใช่น้ำวนสิต้องเรียกว่าอะไรวะเนี่ยต้องเรียกว่าพายุแหละมั้งนะครับต่อไปท่าสองโชว์สี่ร้อยโอเคสวย แต่ว่าเล็งยากทุกคนเล็งค่อนข้างที่จะยากเลยอ่ะ เออโดนอะไรอะไรฮิวเลือดตรงนี้เหรอโอเคลงก่อนลงก่อนลงก่อน combo combo คลิกเมาส์รัวๆเออ combo ครับผม combo เอาหน่อยโอ้โหถ้า combo อย่าใช้ท่าสองทุกคนท่าสองแบบสู้ไม่ได้เลยอ่ะใช้ไม่ดีเลยนะครับท่าสองนะโอเคเรียบร้อยครับจังหวะนี้อ่ะต่อไปครับผมรอกัดรอกัดรอกัดมาท่าสี่ครับผมยิงลำแสงเปิดไปก่อนอืมลำแสงคริสตัลโอ้ผมชอบว่ะเอฟเฟกต์สวยมากเลยลำแสงอันเนี้ยโอเคมาครับผม hyper warp เข้าไปหาได้ไหม hyper warp ท่าห้าชวบ โชะเออได้อยู่จวบท่าสองโอ้ยท่าสองเห็นไหมท่าสองมันเล็งยากจัดท่าหนึ่งท่าสามอืมฟันฟันสวยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหเป็น combo ทุกคนเป็น combo โอเคสวยท่าสองเข้าไปครับเข้าไปหามันดิเข้าไปเข้าไปเว้ยเอ้ยคลื่นคลื่นมาคลื่นมาคลื่นมาต้องถอยนะครับตัวนี้ขี้โกงเรื่องคลื่นมากๆท่าสามครับพุ่งเข้าไปครับนี่โอ้ ท่าสามเป็นการสร้าง damage แบบไม่ได้เป็นก้อนนะครับผมมันจะแบบค่อยๆสับไปทีละนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับนะประมาณนี้ต่อไปคำน้ำบน แล้วก็ฟันครับผมฟันสี่ร้อยเออ ขี้โกงอยู่ตรงนี้ขี้โกงอยู่โอเคมันมันฮิวเลือดมันฮิวเลือดสวยเลยท่าหนึ่งโจสี่ร้อยท่าสองโจอือโอ้โหแต่ว่าเลือดเราน้อยไปหน่อยทุกคนเกือบแพ้แล้วอู้ทีเดียวผมแพ้เลยว่ะจังหวะนี้ไม่ไหวไม่ไหวสู้ไม่ได้ทางนั้นเราต้องถอยก่อนถอยมาตั้งหลักถอยมาตั้งหลักอย่าอย่าอย่าโอเคน้ำวนมาน้ำวนมาน้ำวนมาต้องถอยแต่ตัวนี้มันไม่เป็นนะผมบอกเลยว่าถ้าตัวนี้มันเขาเรียกนะถ้ามันเสกไอ้นั่นน่ะเอ้าชิบหายนะวนกลับมาถ้ามันเสกปะการังอ่ะผมว่าผมแพ้เลยนะแต่มันไม่เสกไงเพราะว่าปะการังมันทำให้ตัวละครเรานั้นตกพื้นได้นั่นเองนะครับโอ้โหอะไรวะนิดเดียวเองพุ่งเข้าไปครับเออเรียบร้อยสวย <laughs> ก็ถือว่าตัวละครที่เล่นสนุกตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะโอ้แคลิกนี่สู้ไม่ไหวแน่นอนนะครับเพราะว่าโอ้โหเวลร้อยว่ะแคลิกเวลร้อยไม่เอาไม่สู้ สู้ยากนะครับผมโดนมันกรีดใส่ทีเดียวเราก็แตกแล้วนะครับเราก็สู้ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับโอเคมาถอยก่อนโอเคคำราม เอาเรื่องเอาใช้นี่ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยผมมองว่าก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะเป็นตัวละครแบบที่เกรียนตัวหนึ่งเลยนะครับผมใครจะเล่นแบบตัวบินเนี่ยผมบอกเลยตัวนี้น่าจะค่อนข้างที่จะโอเคเลยเนาะโอเคมาครับจังหวะนี้ปุ๊บต่อไปครับท่าสี่ซึ่งท่าสี่เนี่ยมันทำให้ศัตรูนั้นเนี่ยติด ground นะแล้วก็สร้าง damage แต่ว่า damage มันก็ไม่ได้เยอะนะทีละสี่สิบอะก็ถือว่าในระดับที่แบบไม่ได้เยอะแบบเออก็ก็น้อยอยู่นะแล้วก็เฮ้ยจังหวะนี้ครับผมมาแล้วครับโบไคเส้นเรียบร้อยตกตกแต่ไม่เป็นไรครับเราอยู่นอกวงโอ้โห ติด slow ติด ground เรียบร้อยโอ้โหระยะมันไกลขนาดนี้เลยเหรอวะดูดิระยะมันโคตรไกลเลยนะเนี่ยของไอโวไคเส้นน่ะตั้งแต่ตรงนู้นเลยอ่ะโอเคเป็นไงในน้ำครับผมขึ้นมาต่อชวบโอ้โหดูเนี่ยโอ้โหว่าทำไมติดอะไรโอ้โหนี่ระยะมันไกลขนาดนี้เลยเหรอนี่ไงทุกคนระวังนะครับผมไอ้เจ้าปะการังของไอ้ลอกันขี้โกงจัดอะระยะไกลมากแล้วแบบมันผสมผสานกันตรงเนี้ยไม่มีใครอยากเข้าไปเลยผมบอกเลยโอ้โหระยะถึงนี่เลยเหรอวะขี้โกงมากเลยนะระยะถึงนี่อ่ะขี้โกงแบบขี้โกงเลยอ่ะดูซิมันไปไหนละต้องให้แบบปะการังหายไปก่อนโอเคแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะผมว่าเหมาะสำหรับการสแปมลำแสงระยะไกลอยู่เหมือนกันนะลองดูสิครับผมคริสตัลคริสตัลยิงไปครับจากหัวนี่จุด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 โอ้โห damage ทีละร้อยอ่ะแรงผมบอกเลยว่าแรงท่านี้แรงอยู่ แล้วก็อืมพายุเข้าครับพายุเข้าเออต่อครับต่อต่อจอเออสวยงามแล้วก็ไล่ไล่ฟันไปครับผมพูดไม่ถูกแล้วไล่ฟันไปจบนี่โอเคถอยถอยถอยอย่าติดกาวติดกาวติดกาวติดหายแล้วติดกาวติดกาว hyper warp warp หลบก่อนเอ้านึกว่ามันจะรับมันจะ warp หลบมันไม่ warp หลบเฉยแล้วเข้ากลางวงด้วยนะประเด็นน่ะเอ้ยถอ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 ยวายไม่ได้ไม่ได้อย่างวันนี้สู้ไม่ได้แล้วถอยถอยลงน้ำก่อนลงน้ำครับทันไหมทันไหมทันไหมโอ้โหเวนั่นมันมันช้าขนาดนี้วะเนี่ยเอ้าติดอีกอะไรเนี่ย โอ้ hyper warp hyper warp warp โบเออ warp ไปไหนไม่ warp ขึ้นก่อนขึ้นก่อนทันไหมทันไหมชวบเออโอ้โหทันเฉยโอ้ยทันได้ไงก็ไม่รู้นะครับผมนะเกือบตุยไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าจะแบบใช้สลับหนีแล้วก็พุ่งเข้าไปโจมตีเสร็จศัตรูได้นะครับผมในท่าสามของมันบนฟ้าแล้วก็ท่า warp ของมันนั่นเองนะครับแต่ว่าเออเหลือเลือดแค่นี้อย่าเหลือเถอะนะก็ไม่ไม่ยอมเสียสละไปว่าเมื่อกี้แต่ว่าโหดูดิแป๊บเดียวเวลหกแล้วนะครับไม่เป็นไรอ่ะงั้นไปเราไปกาววงเลยแล้วกันโอเคไหนเมื่อกี้ใครมาทำเราไว้เจ็บแสบมากเข้าไปหาเลยครับผมพุ่งเข้าไปครับจวบเออเรียบร้อยเรียบร้อยเลยโดนเข้าประกันหลังนี้เรียบร้อยผมไม่รอดผมไม่รอดนี่โดนโดนโดนบนไฟใส่ด้วยโอ้ยแต่ว่าโอ้โหถ้าสามมัน damage แรงจริงนะเมื่อกี้หกร้อยอ่ะนี่ขนาดยังไม่ up เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะโอเคมาต่อครับผมมาต่อผมไม่ยอมหรอกผมบอกเลยครับจังหวะนี้โวไคเส้นมันยังรอดอยู่เว้ยเฮ้ยถ้ามันยังรอดแบบนี้เราต้องใช้เทคนิคพิเศษครับผมก็คือสแปมลำแสงใส่มันเลยครับจังหวะนี้สแปมลำแสงตุย นี่โดนกลางวงอ่ะแพ้แน่นอนจังหวะนี้แล้วมันโดนอะไรไม่รู้นั่นน่ะน่าจะโดนทางด้านของอาคาซุเมะแน่นอนโอเคถ้าพีถ้าพีไปไปบินดิบินดิเอ้าทำไมไม่บินอ่ะเฮ้ยบินโอเค บินไปครับจังหวะนี้โดนโวไคเสร็จแล้วไงตายเออโดนเรียบร้อยเฮ้ยไม่ตายไม่ตายแชวฟัน ฟันอีกทีนึงเรียบร้อยโอเคโดนไฟมันนิดหน่อยไม่เป็นไรครับทุกคนแล้วก็ hyper warp นี้ก่อนลงน้ำได้ไหมเอา hyper warp มันไม่ค่อยฉลาดเลยอ่ะผมมองว่ามันแบบมันไม่ค่อยจำเป็นไงก็ไม่รู้แบบ warp มั่วเออค่อนข้างที่จะ warp มั่วเลยนะ โอเคต่อไปครับผมอาคาซุเมะต่อ มาครับสแปมลำแสงมาหรือยังโอเคท่าสีคริสตัลมาแล้วอ้าวชิบหายใกล้เกินอันนี้ใกล้เกินไปพลาดเลยโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ว่ะได้อยู่ได้อยู่ฟันต่อเออฟันต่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 อเออโอเคท่าสามโชว์เออเอาหน่อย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 โอ้ combo combo โหดจัดแต่ข้อเสียเราก็คือก็อะไรนะข้อเสียของเราก็คือเลือดเราน้อยไปหน่อยอือหือเสียดายว่าเลือดเราน้อยไปหน่อยทุกคนถ้าเลือดเราเยอะกว่านี้ผมว่าน่าจะชนะได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าอาคาซุเมะนั่นเองนะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะยังไงก็อย่าลืมไปลองเล่นกันดูได้นะเป็นตัวละครที่เล่นสนุกดีแหละนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วนะครับตอนนี้นะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามชมผมนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปวิดีโอนี้ฝากด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ